จังหวัดนนทบุรีประชุมเตรียมจัดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารเพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในการแก้ไขปัญหาด้านการผลิตทางการเกษตรได้อย่างรวดเร็ว ในวันนี้นางระวีพรรณ แก้วเพียงเพ็ญรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานประชุมเตรียมจัดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไตรมาสหนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อบต.ระหาร ตำบลระหาร อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี เพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในการแก้ไขปัญหาด้านการผลิตทางการเกษตรได้อย่างรวดเร็ว และสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร ซึ่งมีการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานราชการ หน่วยงานส่งเสริมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกรให้สามารถทำการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน โดยจะออกให้บริการคลินิกเกษตรของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนจำนวน สามสิบ หน่วยงาน เช่น คลินิกพืช คลินิกข้าว คลินิกดิน คลินิกปศุสัตว์ คลินิกประมง คลินิกชลประทาน คลินิกสหกรณ์ คลินิกบัญชี และคลินิกอื่นๆ นิทรรศการความรู้ด้านการเกษตร การฝึกอบรมอาชีพ จึงขอให้เกษตรกรร่วมกิจกรรม และรับบริการพร้อมบูรณาการวิชาการจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้คำปรึกษาในการเกษตรในวันและเวลาดังกล่าวครับ สามารถเมฆใจดีรายงาน